ถึงบ้านแล้วล่ะแม็กซ์ เริ่มต้นชีวิตใหม่
เริ่มชีวิตใหม่ครั้งที่เก้า
เราจะไม่ย้ายไปไหนอีก แม่สัญญา
ให้เสียงภาษาไทยโดย LoserStudio วันนี้เรามีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่เขาชื่อแม็กแกรสแม็กแม็กแกรสเธอคงไม่ใช่ลูกชายของจิมแม็กแกรสหรอกนะ
ทำไมทุกคนในเมืองนี้ถึงรู้เรื่องพ่อผมมากกว่าที่ผมรู้ คุณรู้จักพ่อผม ผมอยากรู้เรื่องงานของเขา
พ่อของนายเคยค้นคว้าเรื่องการควบคุมพลังงาน ก้าวหน้าชนิดที่ว่าไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้มาก่อน เขามาถึงจุดที่สามารถพลิกชะตามนุษยชาติได้
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เออแม็ก
อ้าอย่าเข้ามาถอยไปห่างๆเลย
ผมชื่อสตีล
อะไรนะพูดภาษาคนได้ด้วย
แม็กซ์
แม่ฉันกำลังมา
แม่ฉันเป็นตัวอันตรายใช่ไหม
ไม่ไม่เข้ามาในนี้ก่อน
คุณน่าจะทำความสะอาดของพวกนี้บ้างนะ
นายทำให้ฉันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ พ่อคุณเป็นคนให้พลังนี้กับคุณ ผมแค่มาช่วยให้คุณรู้วิธีใช้มัน เรามาเริ่มกันเลย แม็ก คุณสามารถใช้พลังงานได้หลายรูปแบบ คุณจะวิ่งเร็วขึ้น แข็งแรงขึ้น นี่ผมยังไม่ได้ให้ดูส่วนที่เจ๋งสุดเลยนะ
อะไรนะ นี่มันเจ๋งโคตรโคตร
แน่นอนอยู่แล้ว
แม็ก
โซเฟีย
นายโอเคไหม
ใช่ ผมแค่ต้องรีบไป เอ่อ เอ่อ <laughs> ห้องเรียนเต้นซุมบ้า
ผู้หญิงคนนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้อัตราการเต้นหัวใจคุณเพิ่มขึ้น คุณควรอยู่ห่างเธอไว้
นายก็หยุดพูดสักทีเถอะ
เห็นไหม เธอทำให้คุณมีอาการโกรธดีอันต้าลิงมาที่นี่เพื่อทำลายโลกของเรา และพลังของคุณคือสิ่งเดียวที่หยุดยั้งมันได้ ได้เวลาใส่ชุดแล้ว แม็ก
ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะทำอย่างนี้ได้
นายต้องเรียนรู้การควบคุมพลังนี้
ขวานิดอ่าซ้ายอีกหน่อยไม่
ซ้ายหน่อย
แค่ทำตัวให้ตรงแล้วบินไปเลย
ได้เลย
ไปไป
วิ่งให้เร็วกว่านี้ เร็วเกินไปแล้ว
พ่อนายเชื่อว่าสิ่งนี้จะปกป้องโลกได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับนายแล้วแม็ก
เอาเลยสติลฉันทำไม่ตาย
Max Steel
นายโอเคนะ
ก็โออยู่ แค่แผลฟกช้ำนิดหน่อยเอง